สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาไปดูนะครับมารีวิวเลทนะครับเป็นเลทไตรมาสหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโก อันนี้สร้างในปี ห้าเก้า นะครับ ก็เป็นวาระครบรอบ เก้าสิบห้า ปีของหลวงพ่อนะครับ อันนี้ถือเป็นเลทที่ทันหลวงพ่อรวยนะครับพ่อรวยปลุกได้ปลุกเสกด้วยนะครับ อ่าก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ วันนี้มีให้ดูก็เป็นเนื้อเงินลงยาแดงกับยาน้ำเงินนะครับสำหรับเลทสองเส้นนี้นะครับ มีการทำเก๊ทำเลียนแบบค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีเป็นงานเก๊ไม่ว่าจะเป็นเก๊เกรด เอ ก็มีนะครับ งานเก๊แบบเก๊แบบเก๊ขนมหวานนะครับ ที่สีฉูดฉาด เก๊แบบดูง่ายก็มีนะครับ นี่ขั้นแรกก็ลองดูก่อนนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นเลทแท้นะครับ ทั้งคู่เลย การลงยาเนี่ยนะครับ ก็จะแตกต่างจากของของไม่แท้นะครับ ของเลียนแบบจะไม่ลงยาอาจจะมีงานตัวเก๊เหมือนนะ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ครับ การลงยาเนี่ยนะครับ การลงยาเนี่ยของเลทแท้เนี่ยนะครับ ยาจะไม่เข้าไปกินตัวยันเลยนะครับ สังเกตนะ นี่นะครับ เลทเดิมๆเนี่ย ลงยาจะไม่มีเข้าไปกินตัวยันตัวไก่เลยนะครับ นี่นะ ฟอนต์เนี่ยขึ้นเป็นแท่งเป็นสันเรียวคมนะครับ นี่นะอันนี้เลี่ยมกรอบแล้วเลยดูยากนิดหนึ่งนะครับ แต่จะให้พยายามให้ดูรายละเอียดนะครับอ่ะใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่ต้องติดคมชัดแบบนี้นะครับ นี่นะ ถ้าผิดพิมพ์คือไม่ใช่เลยนะครับ นี่นะจำใบหน้าจำพิมพ์ใบหน้าให้ดีนะครับ ลายผมเนี่ยต้องติดชัดเจนนะครับ นี่นะ ขึ้นเป็นลายชัดเจนนะครับ ส่วนหูส่วนร่องหูเนี่ยสำคัญนะครับ ทุกอย่างกระเดือกเส้นคอต้องติดคมแบบนี้ยาไม่มีกินเข้าไปที่องค์หลวงพ่อเลยนะครับ นี่นะ ลงยาไม่มีกินเข้าไปเลยนะครับ นี่นะสองข้างนะครับ เหมือนกันจะต้องเหมือนกันนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ตัวหนังสือเห็นไหมเรียวคมนะครับเรียวคมตัวการลงยาไม่เข้าไปกินบริเวณเส้นเลยนะครับ นี่อ่านี่นะครับอ่าด้านหลังกันบ้างนะครับจะได้พิจารณากันง่ายๆนะครับ เวลาเจอนะ มองด้วยตาเปล่าก็แทบจะดูออกแล้ว ถ้าไม่ได้เป็นงานเกรด เอ นะครับ นี่นะ ด้านหลังจะต่อโค้ด เดี๋ยวผมให้ดูทีละเส้นดีกว่านะครับ นี่นะ ด้านหลังจะต่อโค้ด R เป็นโค้ดนี่นะครับ โค้ด เก้าห้า ภาษาไทยนะครับ นี่นะ เก้าห้า ภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือคมๆอย่างนี้เลย ใช้กล้องอีกตัวนะครับ ตัวหนังสือคมๆเลยนะครับ นี่นะ ฟอนต์นี่เป็นฟอนต์ตัวเลขไทยนะครับ ฟอนต์ตัวเลขไทยตัวไม่ไม่ใหญ่นะครับ เป็นฟอนต์เดียวกับ ที่ตอกเหรียญเลยนะ เหรียญไตรมาสนะครับ ใช้ ฟอนต์ตัวตัวตอกเดียวกันนะครับ ตัวตอกเลขโค้ดตัวตอกเดียวกันกับเหรียญเลยนี่นะครับ ยันเนี่ยต้องคมชัดขึ้นเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ นี่นะ สวยๆเลยนะครับ หลักหมื่นนะ หลักหมื่นนะครับ ปัจจุบันเล่นหากันหลักหมื่นนะครับ นี่นะ สวยๆเลย นี่นะครับ ฟอนต์ตัวเดียวกันหมดนะครับ ในตำแหน่งเดียวกันหมดนะ ยาน้ำเงินยาแดงตอกตอกโค้ดในตำแหน่งเดียวกันนะครับ นี่นะครับ กล้องผิดอันตั้มครับ นี่นะครับ โค้ดเก้าห้า นี่เก้าห้านะครับ ฟอนต์ต้องขึ้นเป็นแท่งเป็นสันอย่างนี้นะครับ บริเวณสันขอบตรงนี้ผมพอดีว่ามันเลี่ยมปิดไปแล้วนะครับ จะต้องเป็นเรียบๆตึงๆนะ ไม่เป็นรอยตะไบนะครับ ถ้าเป็นของเกมจะมีรอยตะไบนะ นี่นะครับ สวยๆครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลสไตรมาสห้าเก้าหลวงพ่อรวยนะครับ เช่าซื้อขายนะครับ สามารถส่งเข้ามาทางไลน์ผมก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับอ่ะขอบคุณมากครับ